สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่อยู่ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็มีลักษณะมืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ของคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องหลายได้หลายช่องทางหลายวิธีการ ในการหารายได้นะครับ จะมานำเสนอให้ดู ตามภาพตัวอย่างนี้เลยนะครับ คัดลอกมาจากมือจริง เพราะมือจริงเนี่ยเป็นคนที่เส้นละเอียดมาก ดูเส้นแต่ละเส้นโอ้มึนนะก็เลยเอามาขีด แต่ละเส้นแต่ละส่วนที่ มันมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ มาลงให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เส้นสีม่วงก็จะแทนด้วยเส้นชีวิตนะครับ แล้วก็เส้นสมองเส้นหัวใจนะครับ สีน้ำเงินจะแทนด้วยแนวของเส้นวาสนา ลักษณะของเส้นชีวิตจะเป็นเส้นชีวิตที่ดูสั้นอยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่อ้อมเนินสุข มันก็เรียกว่าสั้นสามในสี่ส่วนของ ฝ่ามือนะครับ เป็นแนวของเส้นชีวิตที่เชื่อตัวเองมาเชื่อมั่นตนเองนะครับ แล้วก็แนวของเส้นสมองก็จะฉีกออกเส้นหนึ่งก็จะฉีกขึ้น ใต้เนินพุธนะครับ มันบ่งบอกถึง ความ มีแนวความคิด หัวธุรกิจ ในลักษณะของการ หาเงินหาช่องทางทางการเงินอีก ส่วนหนึ่งก็ลงมาอยู่ระหว่างเนินจันทร์นะครับ ปลายมันจะลากยาวลงเนินจันทร์ที่ทาง ก็เรียกว่าการวางแผน มีหัวการวางแผนคิดอ่าน ระยะการไกล หรือในช่องทางการหาเงิน นะครับ สีน้ำเงินก็คือเส้นวาสนาที่แตกกิ่งออกเป็นหลายเส้นนะครับ จุดที่มันแตกกิ่งออกก็คือมันจะฉีกฝั่งเข้าฝั่งไปหาเนินเสานะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นแนวของเส้นสีแดงนะครับ ก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เส้นพวกนี้เนี่ยมันก็จะ ออกไปจากจุดนี้ก่อนเนี่ยนะ แล้วก็จะมีส่วนเส้นที่มันแตกกิ่งขึ้นมาด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีเนี่ยเส้นนี้ เส้นอาทิตย์ออกจากเนินศุกร์ ค่อนข้างยาว ลากมานี้ ตัวนี้มันหมายถึงว่าคนนี้มีครอบครัวที่ ฐานะดี เออ การเงินดีฐานะดี เจ้าตัวก็ไม่หยุดนะไม่หยุดที่จะ หา ช่องทางให้กับตัวเองนะครับ เส้นมันก็เลยออกไปค่อนข้างจะยาวในฝั่งนี้ อีกเส้นหนึ่ง ส่วนเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ เส้นนี้เส้นประมาณเส้นนี้นะ เดี๋ยวผมขีดเพิ่ม น้ำหนักสีให้จะได้เห็นง่ายๆขึ้นนะ ก็คือเส้นนี้นี่เป็นเส้นอาทิตย์นั่นแหละ ออกออกไปจากเส้นชีวิตอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะลากมานี่นะ เข้าเนินอาทิตย์ อ่า เข้าเนินอาทิตย์ หมายถึงความรู้ความสามารถของตัวเองมี เป็นคนที่มีความสามารถ ไม่พึ่งญาติไม่ต้องการพึ่งใครต้องการพึ่งตนเอง มันเป็นเส้นที่บอกว่าความสำเร็จเนี่ยจะเกิดจากความรู้ความสามารถทักษะฝีมือการเรียนรู้ของตนเองเป็นหลักเส้นนี้ยิ่งยาวผลความสำเร็จของมันก็ยิ่งมากมันยิ่งส่งผลอารมณ์ลึกเข้าไปในความรู้สึกของเจ้าของมือมาก นะครับแล้วข้างบนเนี่ยก็ยังจะมีเส้นวิค้ำเข้ามาอีก อันนี้ว่าเป็นตำแหน่งนะเป็นตำแหน่งการงานเพราะคนนี้ทำทั้งงานประจำ รับทั้งงานนอก รับทั้งเป็นโค้ชนะเป็นโค้ชเดี๋ยวโค้ชแนะนำ ให้กับ คนที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆนั่นแหละอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกัน รู้สึกว่าจะทำอาชีพเนี่ยสองหรือสามอย่างนี่แหละเพราะว่าคนนี้เขาก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเพราะเขาฝากมาดูอีกทีหนึ่งนะ รู้แค่ว่าทำหลายอย่าง แต่เส้นมันเลยแตกออกมาเป็นหลายเส้นโดยเฉพาะเส้นวาสนา แต่ใต้เส้นวาสนาเกิดในฝั่งของใต้เนินอาทิตย์มันก็ให้ลักษณะความร้อนใจบ้าง
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่การร้อนใจนี่แหละมันก็คือเป็นจุดผลักดัน อยากจะได้เงินอยากจะรวยอยากจะทำหลายๆอย่างนะ แต่มันก็มีมุมข้อดีข้อเสียของมันนะครับ จุดที่มันแตกกิ่งในเนินเสาเลยว่าก็ได้เงินมาพร้อมความเหนื่อยความลำบากการดิ้นรนของเจ้าของมือ อย่างเส้นสีเขียวที่เกิดขึ้นหลายเส้น ในมือจริงเส้นมันจะเยอะกว่านี้ละเอียดกว่านี้นะก็เอาประมาณว่าเส้นจำลองมาประมาณนี้นะครับสีเขียวนี่ก็ดีมันก็เกิดไปบนเส้นวาสนาเหมือนกันนะ ก็คืองานที่ทำร่วมกับคนอื่นก็มี เกิดบนเส้นสมองก็คือบริหารการจัดการการวางแผนความคิดของตัวเองมันก็มีอีก แต่ว่ามันเป็นเส้นที่บ่งบอกทั้งความรู้สติปัญญาธุรกิจการงาน หลายอย่างที่ทำซ้อนกันเส้นมันเลยเป็นลักษณะซ้อนๆยาวบ้างสั้นบ้างจุดนี้สีเขียวนี้ใต้เนินพุธ มันบ่งบอกถึงคำพูดนะแสดงว่าคนนี้พูดเก่งพูดเป็นเข้าเนื้อหาสาระเป็น ใช้ แนะนำชักชวนคนเป็นเพราะมันจะมี มีทั้งเส้นยาวเส้นเล็กเส้นสั้นนะในมือจริงเยอะกว่านี้อีก นะครับเส้นสั้นๆเส้นยาวๆเรียกว่าการรวม ดึงมวลชนเป็นนะครับไอ้เส้นยาวที่มันขึ้นเป็นลำดับชั้นก็คือว่าการรับ การเรียบเรียงทักษะคำพูด เพื่อจะโน้มน้าวการเป็นขั้นเป็นตอนมีเอกสารมีอะไร ชีตแนะนำอีกต่างหากไอ้ส่วนที่มันเป็นเส้นเล็กๆนะ เรียกว่าการ ให้รายละเอียด ดึงรายละเอียดแนะนำเนี่ย แสดงว่างานที่ทำมันก็เกี่ยวกับการพูดนั่นแหละ พูดเป็นหาเงินเป็นนั่นแหละนะครับ ส่วนบนเส้นอาทิตย์มันก็จะมีลักษณะเส้นวิ่งเข้าไปค้ำ จากฝั่งนี้แล้วก็จะมีเส้นคู่ขนานกันขึ้นไปอีก อันนี้ก็ได้ทั้งความ สำเร็จและชื่อเสียงความรุ่งเรือง มันเลยเป็นทั้งงานประจำมีตำแหน่งและก็เส้นที่ลอยก็อิสระส่วนตัวอีกทางหนึ่ง วาสนาก็เกิดบนเส้นสมองอีกทางหนึ่งนะมันมีทั้งเงินอ่ะเงินก็เลยเข้ามาหลายทางอยู่คนนี้ แล้วเส้นที่มาส่งเสริมอีกจุดหนึ่งก็คือเนี่ยสีแดงเนี่ยที่อยู่ข้างๆเส้นชีวิต มันจะเป็นแบบนี้สองเส้น อันนี้ก็ว่า เป็นเส้นที่ชีวิตมีเงินไม่ขาดนะครับ ได้เงินมา อยู่เสมอนะ หาเงินได้ไม่ขาด หาเงินเก่งคนนี้ เลยเอามานำเสนอให้ว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งหลายได้หลายช่องทาง เป็นมือที่มีทั้ง ชื่อเสียงความสำเร็จการยอมรับ ในแวดวงในที่ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ เออ แล้วลืมบอกว่ามันมีอีกเส้นหนึ่ง อยู่มันจะเกิดอยู่บนเนินอังคารสูง นะบนเนินอังคารสูง เนี่ย มันจะเป็นเส้นโชคหรือเส้นมรดก
The Miracles of Numerology and Palm Reading.
ตัวนี้จะยังไม่อ่านไปโยงเรื่องของมรดก จะอ่านว่าคนนี้มีความขยันเพราะเส้นมันเกิดเนินอังคาร ความขยันเขาจึงมา มาพร้อมนะครับ มันมีทั้งเส้นเส้นเฉียงแล้วก็เส้นตั้งเป็นลักษณะแบบนี้ เรียกว่าความขยันนำมาซึ่งความสำเร็จ หาเงินได้หลายทางนั่นเองนะครับ ใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นี่มันก็หา หายากอยู่เหมือนกันนะนานจะเจอทีหนึ่ง แล้วก็เส้นที่มันเป็นลักษณะแบบนี้มักจะอยู่ มันจะไม่อยู่บนมือสี่เหลี่ยมปฏิบัติมือใช้แรงนะ มันจะเลือกอยู่บนมือคนที่ เป็นมือใบพายมือศิลมือทรงกลวยประมาณนี้นะ เออลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เป็นทั้งมือซ้ายมือขวานะคนนี้มือซ้ายมือขวานี่ คือแนวลักษณะเส้นมือขวาก็จะคล้ายๆกันนี่แหละ มีลักษณะแนวคล้ายๆกัน เส้นลวดลายลีลาของเส้นคล้ายๆกัน เป็นทั้งมือซ้ายมือขวาเรียกว่าใช้ทั้งจินตนาการ จินตนาการตัวนี้ก็คือคิดว่าแล้วจะทำอะไรจะวางแผนไปแบบไหนใช้ทั้งเหตุผลในการที่การเรียนรู้การจดจำ สิ่งต่างๆเข้ามาประมวลแล้วเอานำไปปฏิบัติ มันเลย ใช้สมองทั้งสองข้างนำมาซึ่งการเงินรายได้ที่มากขึ้นโดยนั่นเองนะครับ